สวัสดีค่ะเป็นต่อไปนี้เป็นของชาวราศีตุลเนาะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายนนะคะ มาดูว่าชาวราศีตุล ที่ผ่านมามัน เป็นอย่างไรนะคะสิ่งที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ จะเกิดอะไรขึ้นในเดือน 1 ของชาวราศีตุลประจำ <coughs> ปี 2565 นะคะชาวราศีตุล เขาบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาของชาวราศีตุลเขาบอกว่า คุณเป็นคนที่คิดมากในเรื่องใจในเรื่องหัวใจ คุณจะมีปัญหาในเรื่องของความรักในเรื่องของหัวจิตหัวใจ คุณกังวลท้อเศร้าเหงา อยากไปให้ไกลๆอยากไปให้พ้นๆอยากไปที่แบบไม่มีใครตามเจอหรือ ด้วยอารมณ์เกี่ยวกับในเรื่องของความรักในเรื่องของความเสียใจนะคะของปี 64 เขาบอกว่า ในปี 65 นี้ของ ชาวราศีตุลเขาบอกนะคะว่าคุณอาจจะต้อง มีเกณฑ์การเดินทางหรือคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ชอบต้องเสี่ยงอะไรอะไรกันเสี่ยงโชคหรือเสี่ยงอะไรนะคะเขาบอกว่าเสี่ยงได้แต่เขาบอกว่าคุณจะได้โชคหรือได้การเงินมาแต่เป็นการเงินที่ได้มาแล้วหมดไปเหมือนทุกขลาภนะคะเขาบอกมาอย่างนี้ของชาวราศีตุลนะคะของเดือน 1 ปี 65 เขาบอกว่า คุณจะมีรายรับ น้อยกว่ารายจ่ายหรือถ้าคุณมีการเสี่ยงโชคหรือมีการแบบ อะไรที่มันเกี่ยวกับ การงานหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าคุณได้เงินมามันก็จะเหมือนกับเป็นทุกขลาภได้มาก็จะหมดไปหรือได้มาก็คือจะเป็นศูนย์แต่ถามว่าจะแก้ไขยังไงทักมาหาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ว่าของชาวราศีตุลนะคะจะต้องแก้ไขอย่างไรถ้าใครก็ตามแต่ฟังแล้วของชาวราศีตุลไม่ต้องตกใจทุกอย่างมันมีวิธีการแก้ไขได้มันไม่ใช่ว่ามันจะแก้ไขให้เขาเรียกว่าอะไรอะให้แบบปังๆกลับมาปังๆแต่จะ เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรอ่ะมันไม่สามารถที่จะ แก้ไขเขาได้แต่จะช่วยให้จากหนักเป็นเบาได้นะคะของชาวราศีตุลไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเขาบอกมาว่า อาจจะได้เงินมาแล้วมันจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ ทุกขลาภนะคะเพราะคุณอาจจะเขาเรียกว่าอะไรปีที่แล้วคุณอาจจะผิดหวังหรือเศร้าเสียใจในเรื่องของความรักจน หรือคุณอาจจะ อะไรที่เกี่ยวกับเงินทองที่เกี่ยวกับในความรักของคุณเนี่ยที่เขาหมดไปเกี่ยวกับความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาบอกว่าในเดือน 1 ปี 65 เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะต้องทำเขาเรียกว่าคุณจะต้อง หาเงิน หาเงินในส่วนที่มันต้องใช้เขาอะนะคะ อะไรอย่างเงี้ยใช้มาแล้วหมดไปเขาบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นของชาวราศีตุลเขาบอกว่าจะมีโชคลาภก็จริง มีได้เงินมาก็จริง แต่ได้มาแล้วก็จะหมดไปนะคะเขาบอกว่ามีวิธีแก้ ถ้าใครสนใจวิธีแก้เดี๋ยวทักหาอาจารย์นะมันไม่ได้เสียเงินเสียทองเลยนะคะ กับการที่ว่าอาจารย์จะบอกมาว่าวิธีแก้ของชาวราศีตุลเนี่ยเกี่ยวกับที่ว่าได้เงินมาแล้วไม่ให้หมดไปหรือได้เงินมาแล้วใช้หนี้โดยเฉพาะหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทักมาหาอาจารย์นะคะ ถ้าทุกคนเชื่อนะคะ อาจารย์ไม่ได้เอาอะไรเข้าตัวเองเลย แต่สิ่งที่จะแนะนำให้ทำคือจะได้กับตัวของท่านเองทุกคนเลยนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะต่อด้วยชาวราศีพิจิกนะคะ สวัสดีจ้า